เห็นว่าบ่หลาย เดี๋ยวค่ะ พ่อหนอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อเปิดไปเท่าใดนี่งามๆนี่
แม่ได้เปิดไป99ครับ
29
ครับ
ว่างามแท้จักเดือนแล้วพ่อ
นี่ที่เบียดนะครับ
20 เดือนแล้วป้าคืองามแท้ลูกหยังนี่ค่ะพ่อ
31ครับ
31โอ้งามเนาะ ป้าเนื้อหนัง สูงประมาณเท่าใดนี่คะ
อยากพอไปเลยวัดกาวรถหรอ
ค่ะเอารถเถอะ
104ถึงบ่
น่าจะถึงอยู่พ่อ
สูสีเนาะ
สูสีอยู่ นมกับงามค่ะเนื้อหนังดีค่ะ
เนี่ยดังได้สีได้ยันบ่มีดัง
ได้สีสีกระไดเนาะ โอ้เบิ่ง กกหางค่ะ เบิ่งค่ะเนื้อหนัง บ่มีถกมีถอนนะคะนี่ โอ้โอ้ต้นไปเด้อ นะคะป๊าด งามดีค่ะเนื้อหนังพ่อเอามาตัวเดียวนี่บ่คะ
นี่ตัวนึงครับ
อ๋อตัวนี้เท่าใดนี่พ่อ
สองหาตัวนี้25ครับ
โอ้25
แม่นี่ผสมแล้วนี่
เอาผสมแล้วบ่
ครับ
ว่าจะปีคือผสมแล้ว
ยักษ์คนยัง เขาผสมแล้ว
ผสมพานเราไปพ่อ
2 เดือนกว่านี่
อ๋อ ผสมพอได้ไว้ดิคะ
โฮมโต
ค้มโตไว้เนาะอ๋อสาวทองแรกเนาะก็เลยค้มโต
ครับ ตัวก็บอกจีไล่แล้วว่าเขามือลูก
แมนแมน ค่ะตัวนี้สูงซ้ำตัวนั้นล่ะค่ะสูง
ครับ
135บวก140อยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับสูสีเลยครับ
สูสีอยู่
ครับ
หนางามๆค่ะ เนื้อหนังดี หนูจะย่างออมไปเบิ้งกกหางให้ เครื่องเหลืองอม แม่นบ่พ่อเขาเอิ้นเหลืองอมได้เนาะนี่เนาะ
นี่ก็
คือแม่นพาเหลืองอมอยู่ดอกเนาะแม่นบ่
ครับครับ
ค่ะ
ติดดำอยู่หรอก ดำหลายอยู่ไปว่า
โอ้ ค่ะ เป็นหยังเพิ่นคือว่าเลือกงัวที่มีเครื่องดำพ่อเพราะว่า
มันจะเต็ม
มันจังเต็ม
ครับ
ทรงลูกดี
ครับมันก็คือกันว่าเลี้ยงในไข่ลูกเก่ง
อ๋อ ให้ลูกเก่งคือกัน
แมน
พอเวลาหนูถามเป็นความรู้ซื่อๆดอกค่ะเพราะว่าเห็นคนว่าเออเครื่องดำเครื่องเหลืองอมเครื่องผ้าจังซี่นะคะหนูเลยอยากรู้ว่า
ท่วงไปซื้อดอกมัน
ทวง <laughs> ทวงไปซื่อๆนะ 25ต่อรองได้ส่งจักกิโลนะพ่อ
100 กิโลครับ
ส่งฟรี100 กิโลนะคะพ่อหนอมงัวงามค่ะพ่อฝากเบอร์โทรให้ FC เพิ่นจักหน่อยเนี่ยค่ะ
064
064ค่ะ
651
651ค่ะ
3368
3368พ่อหนอมงัวงามค่ะงัวอยู่มหาสารคามแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับ
ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อหนอมได้นะคะต่อรองได้โทรเลยรับตลอด24ชั่วโมงอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
<laughs> โทรมาหาพ่อหนอมได้งัวเรางามค่ะหรือจะไปเบิ่งอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
พ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ เบิ่งสาวหน่อย เฮาสิตามด้วยสาวหน่อยนะคะ ไปแล้ว มันว่าเดี๋ยว สวัสดีค่ะโอ้คนไปละ ค่ะ งามค่ะสาวหน่อย
แม่สาวครับ
ห้อย แม่สาวค่ะสาวจักเดือนเนาะค่ะห้อย
อันนี้ปีกว่าครับ
สาวปีกว่า
ปี6 เดือนนะครับ
โบดเนาะค่ะ
ครับผม ลูกลูกดอก851ครับ
โอ้ลูกดอก851นะคะ
ครับผม
เนื้อหนังดีนะคะ
ครับผม
เล็บก็งามอยู่
ครับผม
รองน้ำไตก็งามเนาะนี่ หลายอยู่
ชื่อแม่ลูก ชื่อแม่สาว
นี่ค่ะก็รองน้ำไตก็งาม เครื่องงามถ่ายดี
ได้ดีเนื้อหนังดีสีได้ครับผม
ค่ะถ่ายดีเนื้อหนังดีสีได้
ครับผม
เรื่องก็ได้
มีมาสองตัวครับตัวหนึ่งครับ
เครื่องโบด ตัวนั้นเท่าไรคะนั่น
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน
แมนครับ 21,000
21,000พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
21 21ต่อรองได้เนื้อหนังดีนะคะ
ก็ได้
ตัวนี้ออกสีเม็ดข้าวเปลือกน้อยนึงแต่กระแดงคือกันเนาะแม่นบ่เขาเอิ้นบ่
ครับผม
โบดทั้งคู่นะคะ
ครับผมแม่นี่ผสมแล้วครับ
เนื้อหนังดีทั้งคู่ ฮะ
แม่นี่ผสม
จักปีก็ผสมแล้ว
ปีกว่ากันนะปี6 เดือน
คือดอแท้
เลี้ยวคือ
<laughs> ผสมแล้วเนี่ยผสมพันธุ์หลอบไป
ได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
อ๋อได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะ ผสมพอได้ไหมคะ
ไอ้ทายาทซีไว้เนี่ย
อ๋อถ้าว่าซื้อมีใบมีหลอดพร้อมโอ้พี่เพิ่นโชว์ใบโชว์หลอดพร้อมนะคะ นี่ค่ะ ผสม13 กันยา 67 กำหนดคลอด10
ครับ
มิถุนายนนะคะ
ครับ
สังเกตอาการ23 กันยาอ๋อผ่านรอบหนึ่งแล้วเด้เนาะ
ครับผม
นี่ค่ะ พอเพิ่นนะคะ ใบหลอดมี อ๋อ นี่ค่ะ เนื้อหนังดีนะคะ โครงสร้างก็ดีอ่างท้องเพิ่นเป็นอ่างกระทะพร้อมเด้ในตัวนี้
ครับผม
ค่ะ ห้อยฝากเบอร์โทรแน่จ้า
093
093ค่ะ
1983
1983
224ครับผม
224ห้อยหยังค่ะ
ห้อยอ๋องกุชุ่มยโสครับ
ห้อยอ๋องกุดชุ่มยโสทำท่าถามซื้อเพิ่นซื่อๆดอกค่ะย่านทักเพิ่นผิดน่ะนะ
สบายดี
<laughs> สวัสดีค่ะพ่อ
สาวบ้านขาม Channel
ค่ะ ไอค่ะ ผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาห้อยอ๋องได้นะคะห้อยอ๋องกุดชุ่มยโส
ราคาได้ก็ว่าหันบ่ได้ยิน
ส่งฟรีเพิ่นก็น่าสิส่ง100 กิโลนี่แหละค่ะขอบคุณห้อยอ๋องค่ะ <laughs> พ่อมาจากโตคะมื้อนี้
ก็มีแค่สองตัว
อ๋อสองโต เดี๋ยว
ให้พ่อมัน
ฮะ
มื้อนี้พ่อมัน
พ่อหมานสู้
นี่บ่
นัดอยู่แล้ว
ก็คือโหว่าพ่อมันคนนั้น
<laughs> หนูฮูหนูทายพ่อมาโดนแล้วเนาะ <laughs> พ่อหมานสู้นัดอยู่แล้ว
ครับ ขอบใจหลายๆลูกเอ้ยพ่อหมานเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
หมานมื้อนี้คันเขามาทันก็สิมันก็สิได้เลี้ยงแน่นนะ
นะ
ขายแล้วบ่พ่อ
<laughs> มี
ฮะยัง
พ่อกับหมานสู้มือนั่นล่ะสู้นัดแล้ว
ครับหมานอยู่
<laughs> ค่ะ โอ้มื้อนี้คือเป็นสีเงียบๆเพิ่นบ่เปิด
แม่นแม่น
ไข่เศร้าไหมมื้อนี้
มันฟ้ามันครึ้มสะลึมสะลือ้
โอ มันเป็นเทิงลมหนาวว่อยๆนำเนาะ
ฟ้ามันครึ้มสะลึมสะลือคือนอนนอกไม้เขาว่า
โอ้ <laughs>
<laughs> คันบ่เว้าบ่ได้หัวเด้เนาะลูก
แม่นพ่อแม่นบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะพ่อนะ
คันบ่ยิ้มบ่หัวนี่มันบ่มักมันได้เนาะลูก
คันบ่ยิ้มบ่หัวก็หน้าบูดโลด
เฮ้ย
<laughs>
ไปทำไมอารมณ์เนาะ
จ้ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพ่อโอ้ตัวนี้คืองามแท้สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
ครับ
เปิดไว้เท่าใดค่ะ
ตอนนี้เปิดไป25,000 ต่อรองได้ท้อง5
25,000
เดือน
โอ้25ต่อรองได้ ท้อง5 เดือน
ท่านบ่ต่อไปส่งฮอด100 200 โลก็ได้ ส่งถึงที่
<laughs> เอาคันราคานี่บ่ต่อก็ส่งฮอดหม้องเลย 200 โลก็ส่งเลยแม่นบ่ค่ะอันห้อยเพิ่นว่านะคะปาดงามอยู่เด่นนะคะ25 25งัวสาวทองแรก
ส่งฮอด ผู้สาวท้องแรก
โอ้โครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่คักเนาะไทยก็งามเด้นี่สีก็ได้ไทยก็งาม เขาเอิ้นบดบ่บดหน่อยนึงบดหน่อยนึงเนาะ
บด เครื่องดำมาละ
เครื่องดำบด หูกับว่ายาวปานใดนะคะลูกกระทบ หูพอดีเลยเนาะหูกำลังงามๆ โครงสร้างใดเนื้อหนังใด ทองนี่ตรวจทองได้บ่คะพ่อ
ตรวจได้ครับ
ตรวจได้
รับประกันท้องรับประกันแข้งขารับประกันทุกอย่างตำหนิทุกอย่างรับประกันหมด
เออ ผสมอีหยังไว้คะ
ผสมCY133
CY133 25นะคะ โอ้ งาม ตัวนี้โครงสร้างได้แห้งเด้นี่โครงสร้างงาม หางก็งามเครื่องกระดำ นมกะซีนะคะบ่มีตำหนิ โอ้งาม25ทองพร้อมนะคะนี่ราคากะกำลังโอเคเลยแล้วตัวนี้เดี๋ยวพ่อ45นะคะ ทองว่างหรือทอง
ฮอดเดือนธันวา
โอ้
779อเมริกา779
อ๋อผสมอเมริกา779ขอดเดือนธันวาเอาไปอีก2 เดือนก็ได้กินน้องกินน้องใส่ปีใหม่พอดีเนาะ
รับประกันทุกอย่างคือกัน
ประกันตำหนิสากลประกันทุกอย่างสีใด ลูกที่เขาใดเหรอคะพ่อ
ลูกสองครับสอง
ลูกสองค่าทองนะ หนูอยากยางไปอยู่แต่หนูก็เสียวๆคนอยู่เด่น <laughs> ไอ้หนูยางไปในเด้อค่ะ นี่ค่ะ40,000นะคะนี่ งาม งามอยู่นะคะ สวยค่ะเดี๋ยวไปขอเบอร์โทรพอแล้วค่ะ โอ้ เพิ่นเบิงเพิ่นเบิง ไอพอแล้วเบิงก่อนนะ แอบทาย รถจักน้อยบ่รถหลายพอ อ่ะ ให้เพิ่นคุยราคาต่อกันก่อนค่ะเฮาสิเซ็นเซอร์ไว้ก่อนเดี๋ยวจังสิไปขอเบอร์โทรเพิ่นนะเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นตื่นย่านกล้อง เดี๋ยวลูกค้าหนีเห็นกล้องแล้วสิหนีบัดสิว่า ค่ะเดี๋ยวถามผู้นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะฮ้อยค่ะเปิดไปเท่าใดค่ะเท่าโบสนะคะนี่
แม่นครับ ท้อง KF31 4 เดือนครับ
ทอง KF31 ไว้4 เดือนแล้วตรวจทองได้เนาะ
รับประกันตำหนิรับประกันท้องครับผม
ลูก อ๋อค่ะลูกที่เท่าใดเพิ่นคะ
ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามในท้อง ว่าแตงามแฮงเนาะงัวหน่อยนี่เบิ่งค่ะเบิ่งร่องน้ำไตลึงเพิ่นเนาะเขาเอิ้นลึงบ่
ตั้งข้อครับ
อันใดก่อ
ตั้งข้อครับ
ตั้งคอ โอ้เบิ่งค่ะงามค่ะ เนื้อหนัง โครงสร้างได้สูงประมาณ 150นะคะ
150ครับ
ลูกสามในท้อง งามค่ะเอามาตัวเดียวนี่บ่ค่ะอ๋อนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนะคะตัวนี้เด้อค่ะ
ตัวนี้ก็ท้อง KF31 ครับ
อ๋อค่ะ
ท้อง ออกเดือนหน้าครับ
เปิดไว้เท่าไหร่คะนี่
เปิดด้วยตัวละ35,000ครับ
35ทองทั้งคูนะคะ
รับประกันท้องรับประกันตำหนิทั้งคู่ครับผม
ประกันทองประกันตำหนิตัวทองได้เลยค่ะเอาไปกับตัวทองได้เลยนะคะเดี๋ยวเบิ่งถ่ายนะ
ตัวนี้คลอดเดือนหน้าครับ
โอ้ ขอดเดือนหนาเอาไปนี่คือขอดเลยเนาะค่ะเดี๋ยวกินนองเลย
งัวคอกเจ้าของผมมาขายอันเศร้าเลี้ยงเลยมาขาย งัวบ่ได้ซื้อเขามางัวคอก
อ๋อ อ๋องัวลูกคอก
แม่นบ่ได้แม่นบ่แม่นนายฮ้อยดอกเขามาขายเอาเองซื่อๆ
อ๋อว่าแม่นนายฮ้อยนะคะเพิ่นเอามาขายเอาเองสิเซาเลี้ยง
แม่น
เป็นหยังคือสิเซาเลี้ยงค่ะขออนุญาตถาม
อันสิไปเฮ็ดแนวใหม่แหมครับ
อืมค่ะมีหลายบ่ค่ะอยู่คอก
เหลือสองแม่ครับซุมนั้นขายออกหมดแล้ว
อ๋อ35ซ้ำกัน
แม่นครับราคาส่ำกัน
อ๋อ
ต่อตัวนี้คลอดเดือนหน้าครับ
คลอดเดือนหน้าค่ะอันนี้ก็ลูกกระทบเนาะโครงสร้างใหญ่ๆสูง150มีแต่แม่ใหญ่ๆงามๆนะคะ ต่อรองได้บ่ค่ะ35นี่
ส่งฟรีครับ100 โล
ส่งฟรี100 โลแต่ว่าต่อได้บ่คือราคาเปิดเอาซ้ำนี่เลย
ต่อได้นิดหน่อยครับผมเพราะว่า
ต่อได้นิดน้อยลดได้นิดน้อยนะคะ
ซื้อมาก็ขาดทุนคักแล้ว
โอ้
มาขายออก
ขายออกซื่อๆนะคะอันนี้ก็สิเป็นสายหูในจักน้อยลูกกระทบละค่ะ อันนี้ โหวตงามอยู่นะคะทั้งคู่เลยฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะค่ะมีผู้ใดคนสนใจ
061ครับ
061
062
062
1941
1941ค่ะ
1941ครับ 19ครับ
061-062-0941 1941ห้อยหยังเนาะค่ะ
1941 ห้อยเบลกาฬสินธุ์ครับ
ห้อยเบลกาฬสินธุ์นะคะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาได้นะคะ ต่อรองได้นิดหน่อยส่งฟรี100 กิโลนะคะ35ทั้งคู่ค่ะ แม่นี่ นี่สิคลอดเดือนหน้าแล้วนะคะ เพิ่นผสมKF31ไว้นะคะ ลูกที่เท่าใดเหรอคะ ลูกที่3ทั้งคู่นะคะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรได้ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้มันๆด้วยค่ะ ขายได้ทั้งสองคู่ค่ะเพิ่นสิเซาเฮ็ดสิเซาเลี้ยงกันเลยขายนะคะงัวลูกคอกค่ะ กับบ่แพงนะคะ ราคานี่ถือว่าเป็นราคาที่ ทองแล้วพร้อมแล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้ นี่ค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิไปขอเบอร์โทรพอแล้วแต่ว่าลูกค้าเราหลาย นะคะทกถอนประกันให้ คุณน่ะ <laughs> ลูกค้า อยู่กลางค่ะ ข้างหลังเป็นนายฮ้อยเชียร์ซอยกัน <laughs> เอาสิ เดี๋ยวหนูสิวนมาขอเบอร์โทรพอแล้วไม่ให้นะคะ เดี๋ยวว่าไปรบกวนการ เบิ่งงัวของลูกค้าเพิ่นเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นสิย้านกล้องแล้วเพิ่นสิหนีเนาะ เดี๋ยวสิไปถามแม่อื่นก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เสียดายว่าตัว
เบิ่งค่ะเบิ่งงัวถือว่ามื้อนี้เงียบๆเนาะอากาศลมมันว่อยๆลมหนาว นี่ก็สายหูนะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เปิดไปเท่าไหร่คะนี่
43,000ครับ
43ทองว่างบ่คะ
ท้อง4 เดือนเหรอครับ
ทองนี่ยังไว้คะ
ท้องผ้ารวยครับ
ทองพารวย โอ้พอดี สายหูบ่นี่ค่ะ
กระทบครับ
กระทบเนาะ สูงกับสิประมาณ 150บวกอยู่ค่ะ
50 บวก
งามค่ะ สายลูกกระทบนะคะโครงสร้างใหญ่ๆ
หนาลึกๆแดงๆ
ทองลูก สีได้สีได้สีได้โครงสร้างได้ทองสองในทองสอง
ท้องสองครับ ครับ
โอ้ งัวทองสองนะคะบ่มีตำหนิค่ะ
ครับ
งามค่ะอยู่งามงาม โครงสร้างใดสีใดนะคะ ตัวนี้ ลูกกระทบค่ะ ลูกกระทบ ค่ะ
เชื่อง
เขาสวยสวย <laughs> เขาสวยค่ะงัวตัวนี้ หน้าก็งาม
สวยมาทุกอย่างเลยครับพวกเขาพวกสวยแต่เขา
เขา สวยหมดสุอยาง
ตาดีนิสัยดีครับ
หน้าตาดีนิสัยดีเชื่องนะคะ ตัวนี้ เอามาตัวเดียวบ่คะห้อย
ครับผม
ฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
081
081 ค่ะ
053
053 ค่ะ
5715ครับ
5715ห้อยยังเนาะค่ะ
ห้อยออสครับออสเมืองสวง
ห้อยออด เมืองสวงค่ะงัวอยู่เมืองสวง ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาห้อยออดได้นะคะ งัวงามๆค่ะเพิ่นว่างามหมดสุอยางนะนี่บ่มีตำหนิจักอย่างเป็นสายลูกกระทบค่ะทองแล้วตรวจทองได้นะคะ4 เดือนแล้วเนี่ยเนาะค่ะห้อยเนาะ
ครับผม
ถ้าผู้ใดสนอกสนใจโทรหาห้อยแล้วได้นะคะ หรือจะไปเบิ่งหน้าของหน้าฟาร์มก็ได้เนาะค่ะอยู่เมืองสวงเนาะค่ะห้อย
ครับ
โทรก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะมันหมานเด้อค่ะ งัวหลายนะคะมื้อนี้งัวหลายอยู่แต่บรรยากาศจะเป็นเงียบๆจักหน่อยคือแม่นลมหนาวมา ลูกค้าหนาวบ่ขี้คร้านออกมาบ่ เดี๋ยวสิไปขอเบอร์โทรพอแล้ว พ่อสวัสดีค่ะ ฝากเบอร์โทรแนววังหันว่าได้ฝากลูก
095ครับ
095ค่ะ
147
147ค่ะ
6727ครับ
6727หอยยังเนาะค่ะ
ห้อยคำปะติ้วครับ
หอยข้ามปลาติวนะคะ ผู้ใดสนอกสนใจ พอเราเปิดไว้25เด้นะตัวนี้เนาะ25ตัวนั้น 45เขา
45
พอมีคำงัวเสื่องเออ
ส่งถึงบ้านครับส่งถึงบ้านราคา
ส่งถึงบ้านถ้าบ่ต่อส่ง200กิโลไปเลยคุยกันได้คือเก่า
คุยกันได้คือเก่าล่ะครับแม่นต่อกับคุยกันได้คือเก่าล่ะแม่นส่งกับคุยกันได้
<laughs> แม่นต่อก็คุยกันได้
คุยกันได้คือเก่าล่ะครับ
ค่ะวังหันบ่ได้ขอเบอร์โทรนะคะ เพราะว่าเพิ่นติดลูกค้าย่านลูกค้าย่านกล้อง <laughs> ย่านลูกค้าย่านกล้องก็เลยบ่ถามเลยแวะกลับมาถามคือเก่าขอให้มันมานเด้อค่ะ ง่วงงามๆค่ะ ราคากับราคา บ่แรงนะคะ ราคาพอฟังทองแล้วพร้อม25โครงสร้างใดสีใดนะคะ งัวเป็นสีเงียบๆเนาะมื้อนี้ หอยสวัสดีค่ะ ได้มากี่ตัวคะ
แม่ลูกครับ
แม่ลูกเท่าไดนี่
แม่ท้องเนี่ย6 เดือนแล้วครับ
โอ้ซื้อสองได้สามตัวนี่
โอ้ยเพิ่นฝอนไปบนตัวหันซื้อสองในสาม
ซื้อสองได้สาม <laughs> แม่นบ่พอ
ซื้อสองแถมหนึ่ง
ซื้อสองแถมหนึ่ง
มีที่ไหน
มีที่ไหน <laughs> โอ้ลูกสาวพร้อมนะคะ สี ดีค่ะ สีใดสีงามนะคะนี่
ลูกไม่ลาลูกไม่น้องน้องน้องลูก
ลูก อะไรนะลูกแม่ลาพะนะ <laughs> ลูกค้ามาแล้ว <laughs> ค่ะ ปลาคืองามแท้ ปลา อุ้ยงามอีหลี งวดตัวนี้แขนอันตันคือจังคือผสมกัดผสมเลงสิแบบแม่นบ่
ลูกบีมาเตอร์ครับ
อ๋อบีมาเตอร์
แม่น
อ๋อ แขนอันตันคักเนาะ
เป็นแม่มั่น เป็นแม่บ้านผสมบีดนั่นแม่เพิ่น
โอ้
แม่ท้องอีกได้6
ปาด
เดือนแล้วครับ
อันนี้กับบีที่กัน
ท้องแดงไว้ครับแม่เพิ่น
โอ้ทองท้อแดงไว้
ท้องเอลโรเจอไว้
โอ้ทองวีเอลโรเจอไว้นะคะ
แม่เป็นท้อง
งามค่ะ เครื่องโบสนะคะป้าทรงหลูงามอยู่เด้เนาะเบิ่ง แม่กับไทยกลางธรรมดาแต่ทรงหลูงามค่ะ โอ้เรื่องเราดีทางน้ำไตบอกเขาเอิญ น้ำไตดี
คือกันเลยครับ
นะคือกันทั้งคู่นะคะ
แม่น
โอ้ เปิดไปเท่าไหร่ก็ค่ะ
เปิดไว้69,500ครับ
69,500ต่อรองได้อยู่ดอกเนาะ ของห้อยปีแล้วส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยบ่ โทรมาก่อนส่งได้ทั่วประเทศไทยนะคะนี่ งามงามสูงก็สิประมาณ100 150บ่
บ่ถึงหรอกครับ 140 140
145 140 140ส่งลูกงามค่ะค่ะห้อยฝากเบอร์โทรหน่อยจ้า
061
061ค่ะ
661
661ค่ะ
2875ครับ
2875ค่ะ
ครับ
ค่ะห้อยปี
สุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิคนเก่าคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ
ครับ
มีแต่งัวงามๆดอกงัวเพิ่นค่ะ ผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยปีได้ต่อรองกันได้แล้วรับสายตลอดแล้วว่า
แมนครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ลำปางกับส่งมันมาค่ะส่งทั่วประเทศเลย
ขอบคุณครับ อันพวกพะเยาพวกลำปางก็เอามาเอาเองดอก
อืม
ฝากไว้อยู่
โอ้ค่ะ ค่ะ
ส่งให้ก็ได้แต่ถ้าคุยกันได้ครับ
ส่งให้ก็ได้แล้วแต่คุยกันเนาะค่ะ
ครับคุยกันได้ส่งให้เลย
ค่ะได้ราคากันส่งใสกับส่งว่าสันว่า ขอบคุณหลายๆค่ะห้อยค่ะ
ครับ
ค่ะ ไปเบิ่งค่ะป้าดบรรยากาศงัวมื้อนี้มีแต่งัวงามๆราคาก็บ่ได้สูงนะคะ คือแม่น ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะไปต่อกันคลิปที่2นะคะ เพื่อบ่ให้ความยาวของคลิปยาวเกินไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปครั้งในครั้งต่อๆไปนำเด้อค่ะ ปิดท้ายกับบรรยากาศค่ะ เป็นเงียบๆลมหนาวว่อยๆ อืม
ไอ้เสือมา
มันแต่โตงามๆค่ะ งามอีหลี อืม <laughs> บ่แม่นเจ้ายอมสีบ่ติ